สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับและนี่คือช่อง Kelly VI Coach นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการและมุมมองในการลงทุนในกอง ARK นะครับเพราะว่าหลายคนติดกันเอาไว้เยอะนะครับเราจะมาแก้กรรมกันยังไงดีนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับที่มีความสนใจในการลงทุนในกองของ ARK Invest นะครับซึ่งก็ในเมืองไทยก็จะมีอยู่หลายกองนะครับไม่ว่าจะลงใน ARK ARK W นะครับ ARK F นะก็หลาย ๆ ท่านก็จะมีคำถามว่าเอ้ยปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ 2021 นะครับผลประกอบการมันออกมาแย่มากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเรามาดูที่กองแม่นะครับก็คือ ETF ของ ARK เองเนี่ยเมื่อปี 2021 นะครับก็ติดลบไปประมาณ 23% นะครับ ARK F เนี่ยลงไป 17% นะครับแล้วก็ ARK W เนี่ยลงมา 16% นะครับดังนั้นผมจะให้ step ง่ายๆแล้วกันในการที่เราจะมาแก้ไขดูว่าพอร์ตที่เราลงทุนไปนะครับเราจะแก้ไขกับมันยังไงดีนะครับอย่างแรกเลยนะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องมาดูกันนะก็คือย้อนกลับมาที่พื้นฐานนะครับว่าเรามีความรู้ความเข้าใจในกองทุนที่เราลงทุนไปหรือเปล่านะครับอย่างเช่นใน ARK นะครับก็เรามาลองดูนะครับว่าไส้ในของเขาเนี่ยไปลงทุนในอะไรบ้างนะครับตัว Top 10 Holding นะครับก็จะมีTesla นะครับมี Zoom นะ Teladoc นะครับ Roku นะครับ Coinbase Spotify Unity Software นะครับExact Sign นะครับTwilio แล้วก็Block ซึ่งจริงๆเดิมคือชื่อ Square นะครับก็ใน 10 ตัวนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนของตัวที่เป็น Top 10 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์ Top 10 Holding กันดีกว่านะครับอันนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ 54% นะครับในส่วนของTop 10 Holding ของตัว ARK นะครับนี่ก็คือ10 ตัวนี้นะฮะ อยู่ที่ประมาณ54% นะครับถัดมานะครับเรามาดู ARK F นะครับว่าข้างในเนี่ยเขามีลงทุนอะไรอยู่บ้างนะครับมาดู Top 10 Holding กันนะก็มี Square นะครับมี Coinbase นะครับ Shopify Twilio นะฮะเราจะเห็นว่าชื่อมันค่อนข้างคล้ายๆกันใน ARK ใช่ไหมฮะแล้วก็จะเริ่มมีบริษัทที่ไม่เหมือนแล้วก็มีอันนี้ UiPath นะฮะอันนี้บริษัทนี้ผมไม่รู้จักเลยนะครับก็ต้อง บอกตามตรงนะฮะ Sea Limited นะครับก็เจ้าของ Shopee นั่นเองนะครับ Robinhood นะเป็นตัวแพลตฟอร์ม trading นะครับแล้วก็ Mercado Libre หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ จากที่อ่านไม่ถูกนะครับก็แปลว่าไม่รู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Teladoc นะครับแล้วก็มี Adyen นะครับอันนี้ก็จะมีหลายหุ้นนะครับที่คล้ายๆกันอยู่ใน ARK นะครับลองดูส่วนของ ARK W นะเรามาดู Top 10 กันนะครับก็จะมี Coinbase อีกแล้วนะฮะมี Tesla นะครับมี Grayscale Bitcoin นะมี Zoom นะครับ Spotify นะครับ Roku Teladoc นะครับTwitter Twilio แล้วก็มี Shopify นะครับ ARK W นี่จะคล้ายกับARK ค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนของ ARK F เนี่ยเข้ามาผสมด้วย แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าเราจะถือกองไหนอยู่ก็แล้วแต่นะครับ step แรกเนี่ยผมอยากให้พวกเราเข้าไปทำความเข้าใจก่อนว่าตัวหุ้นที่เขาถืออยู่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอาที่มีสัดส่วนน้ำหนักสูงๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นในส่วนของ ARK นะครับ 10 ตัวแรกเนี่ยเรามาดูนะ ARK นะครับ 10 ตัวแรกก็มี น้ำหนักอยู่ 54%นะครับ ส่วนถัดมา ARK F นะครับ 10 ตัวแรกมีน้ำหนักอยู่ที่ 56%นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ARK W นะ 10 ตัวแรกเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 55%จริงๆก็จะบอกว่า 3 กองเนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณ 50 กว่าๆซึ่งแปลว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างจะ โฟกัสไปกับหุ้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอยู่พอสมควรนะครับ ก็จริงๆผมเคยเจอกองอื่นๆเนี่ยที่มีความ high conviction มากกว่านี้ก็มีนะฮะคือ10%แรกเนี่ยปาเข้าไปประมาณ 70%ของทั้งพอร์ตแล้วนะครับ แปลว่าอันนั้นยิ่ง high conviction เข้าไปใหญ่นะครับดังนั้น ทำไมเราถึงต้องมาดูตรงนี้นะครับ เราจะต้องมาดูว่าเรายังคง มีความเข้าใจแล้วก็มีความเชื่อในสิ่งที่เขาลงทุนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามองว่าในอนาคตนะครับหุ้นอย่างน้อยนะ top 10 holding เนี่ยยังเป็นหุ้นที่มีอนาคตอยู่ยังมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปได้นะครับ เขาน่าจะสามารถที่จะทำกำไรได้ แล้วก็มีearnings ที่ดีในอนาคตนะครับขยายตลาดของเขาออกไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการลงทุนอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาลงทุนเอาไว้อยู่นะครับ ก็น่าจะถอยออกมาดีกว่านะครับ ทีนี้ใน step ถัดมานะครับก็คือการถอยออกมาเนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่าเราติดลบไปเท่าไหร่ด้วยนะครับ ผมอยากให้มองดูอย่างนี้นะครับ ในตัวกองของมันเองเนี่ยเราอาจจะติดลบเยอะนะครับ ซึ่งหลายคนที่ถามมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะติดลบอยู่ประมาณสัก 20-30%นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่นะดังนั้น ต้องดูว่าทั้งหมดที่เราลงทุนไปในกองเหล่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองไทยเนี่ยมันจะชื่ออะไรก็แล้วแต่นะ ที่เราลงทุนไปเนี่ยครับสัดส่วนของเงินที่เราใส่ไปเนี่ยมันเป็นสัดส่วนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดในพอร์ตของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าลงตามที่ผมแนะนำนะครับ คือจะประมาณ 5-7%เนี่ย ต่อให้เราติดลบไป 30% นะครับของ 5% ของพอร์ตรวมเนี่ยมันก็จะติดลบลงไปนะครับ 5 35 เนาะมันจะอยู่ที่ประมาณ 1.5% ของพอร์ตรวม ทันไหมฮะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวฟังใหม่นะครับ ก็คือเงินทั้งหมดในพอร์ตของเราเนี่ยสมมุติว่าเราลงไปนะครับในกอง ARK เนี่ยมีสัดส่วนอยู่แค่ประมาณ 5%นะครับตีซะว่า ทั้งหมดในพอร์ตของเราคือ 100 บาท ใน ARK เนี่ยมีอยู่ 5 บาทนะครับใน 5 บาทนี้เนี่ยเราติดลบไปประมาณ 30% นะครับซึ่งถ้าตีออกมาเป็นทั้งพอร์ตใหญ่นะมันจะประมาณบาท50นะครับถึงประมาณ 2 บาทอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ค่าธรรมเนียมที่เราโดนด้วย อาจจะมีนิดหน่อยนะดังนั้นก็ตรงนั้นเนี่ยถ้ามันติดลบอยู่แค่เล็กน้อยนะครับแล้วใครไม่เข้าใจนะครับอยากจะถอยออกมานะครับเราอยากจะ cut loss ของเราไปเลยเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราลงไปในสัดส่วนที่เยอะพอสมควรแล้วนะครับหรือติดมันเอาไว้อยู่มากนะครับไม่สามารถที่จะไปถัวได้แล้วเนี่ยคือเราลบเยอะนะครับแล้วก็ไม่มีงบแล้วนะครับอันนี้ทำได้ทางเดียวก็คือเราต้องรอให้มันกลับมานะครับแต่ถ้าเราลงไปสัดส่วนน้อยนะครับแต่ติดลบเยอะนะครับแล้วก็ยังคงมีความเชื่ออยู่นะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำได้ก็คือเราค่อยๆทยอยสะสมตอนที่มันติดลบเยอะๆนี่แหละนะครับเพราะว่าต้นทุนของเราเนี่ยเราจะได้ถูกถัวไปเยอะๆนะครับเวลาเราลบมากกว่า 10% ขึ้นไปเนี่ยแล้วเราเข้าไปทยอยซื้อถัวนะครับมันจะทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยถูกดึงค่าเฉลี่ยลงมาเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับถ้าเราติดลบแค่นิดเดียวสมมติเราลบอยู่ 3% เงี้ยเราไปถัวเข้าไปนะครับเต็มที่มันก็ช่วยขึ้นมาได้แบบ 0.1 0.2% ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องถัวยกเว้นว่ามันเป็นแผนการลงทุนที่เราเตรียมเงินเอาไว้เป็นไม้ๆที่เราเตรียมจะเข้าอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็ค่อยค่อยๆถัวไปนะครับแล้วทีนี้มาถึงขั้นที่3นะครับก็คือเป็นเรื่องของทางจิตใจแล้วนะครับว่าเงินที่เราจะสูญเสียไปเนี่ยเรารับได้หรือเปล่านะครับ 5% สำหรับบางคนนะครับก็เป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็คือพอร์ตหลักร้อยล้านนะครับ 5% ของพอร์ตเนี่ยก็คือ5ล้านละสมมุติว่าติดลบไป 30% อันนั้นคือติดลบไปล้านกว่าซึ่งก็ต้องบอกว่ามูลค่ามันก็เยอะพอสมควรเนาะก็คือ รถคันหนึ่งเลยอะนะครับดังนั้นอาจจะสิ่งที่อาจจะทำได้นะครับเราอาจจะต้องมีเงินสำรองนะครับในการที่จะเข้าไปช่วยนะครับดึงเอาเงินส่วนใหญ่ตรงนั้นเนี่ยออกมานะครับไอ้ที่เราลงไป5ล้านตอนแรกเนี่ยเราอาจจะต้องใส่เติมเงินเข้าไปหน่อยนะครับแต่อันนี้ก็ต้องเป็นเงินที่เราสามารถที่จะวางเอาไว้ได้นะครับอย่างน้อยๆนะสัก3ปีนะครับคือเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนตัวผมเองนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นมุมมองส่วนตัวนะครับไม่ได้บอกว่ามันดีสำหรับทุกคนนะหุ้นบางตัวนะครับที่อยู่ใน top 10 holding ตรงนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยมีความเชื่อว่ามันเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีนะครับฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสกลับมาแต่สิ่งที่ผม มีมุมมองอยู่ตรงนี้ก็คือมันแค่เฉพาะบางตัวคำว่าพอมันเป็นบางตัวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สามารถดึงขึ้นมาได้หมดทั้งพอร์ตนะครับฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยต้องทำความเข้าใจกับมันนิดนึงนะครับว่าในมุมมองที่ผมมองดีกับหุ้นบางตัวเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะช่วยสามารถให้ดึงทั้งพอร์ตของเราขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา จะต้องใส่ใจนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องลองพิจารณาดูว่าเราจะจัดการยังไงต่อไปนะครับ โดยสรุปนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องทำนะครับก็คือเราต้องมาดูว่าหุ้นที่เราลงทุนไปเนี่ยนะครับเรายังคงมีความเชื่ออยู่กับมันอยู่หรือเปล่านะครับว่ามันสามารถที่จะเติบโตไปได้ในอนาคตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นใน 2021 มันอาจจะเป็นแค่วิกฤตชั่วคราวหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องถามตัวเราเองนะครับประเด็นที่2นะครับ step ที่2ก็ต้องมาดูว่าเราติดลบเยอะแค่ไหนนะครับสำหรับคนที่ใส่เงินเข้าไปไม่มากนะครับสัดส่วนน้อยนะครับในพอร์ตถ้าทำตามที่ที่ปรึกษาแนะนำนะก็อาจจะไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์เราน้อยอ่ะเราทำได้ทั้งรอคอยและเราทำได้ทั้งถัวนะครับแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์มันเริ่มเยอะเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้เราถัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เงินเราจมเข้าไปอยู่ในตรงนั้นแล้วก็อย่างที่บอกนะครับก็คือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับเข้ามาได้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ต้องอยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราทำใจได้มากน้อยแค่ไหนแต่คือถ้าติดลบ 20-30% คือมันเลยจุด cut loss ไปไกลแล้วนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับว่าเราได้เรียนรู้บทเรียนอะไรจากตรงนี้บ้างนะครับแล้วก็ step สุดท้ายนะครับในแง่ของ amount นะครับเงินที่เราลงไปนะครับว่ามันเป็นก้อนใหญ่ไหมถ้ามันเป็นก้อนใหญ่นะครับเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้เงินบางส่วนนะเพื่อไปช่วยกองทัพที่เหลือนะครับไปถัวต้นทุนแล้วก็รอให้มันฟื้นขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วเรายอม cut loss ไปในจำนวนที่มันติดลบไม่มากนั่นเองนะครับก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นทางออกให้สำหรับหลายๆคนที่กำลังลังเลตัดสินใจอยู่นะครับผมว่าน่าจะมีคำถามถัดมานะว่าเอ้ยถ้าเราทำใจไม่ได้จริงๆกับยอดเงินที่มันจะต้องถูก cut loss ไปให้เราทำยังไงนะครับ ถ้าผมตอบแบบง่ายๆนะก็คือถ้ามีเงินเย็นอยู่นะครับแล้วเราไม่เดือดร้อนกับมันมากนะครับพอวางที่อยู่ในนั้นได้นะครับสัก3ปีอะไรเงี้ยอาจจะทยอยถัวนะครับแต่ถ้าไม่มีเงินเย็นแล้วสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องรอนะครับเพราะว่าเราทำใจไม่ได้กับการสูญเสียของการ cut loss ตรงนั้นเนาะนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็ ถ้าเราเรียนรู้จากในเหตุการณ์นี้แล้วเนาะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในครั้งหน้านะครับก่อนเราจะลงทุนอะไรไปนะครับเราต้องมั่นใจก่อนว่าเราเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังลงทุนนั้นนะครับและแม้จะแนะนำให้ลงทุนในพอชั่นน้อยๆก็ตามนะครับอย่าไปใส่เงินลงไปครั้งเดียวจบนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะแบ่งออกเป็นสัก3ไม้4ไม้นะในการทยอยเข้าซื้อนะครับเผื่อเวลาตอนที่มันลบลงมา 10% 15% 20% เนี่ยเราจะมีไม้2 3 4 ในการที่จะเข้าไปเติมเพื่อที่จะช่วยถัวเฉลี่ยต้นทุนนะครับโอเคก็เชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติใส่ใจนะครับแล้วก็ลงทุนอย่างปลอดภัยกันทุกคนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ